สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 11 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2567 ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่บุญมีค่ะ พี่น้องคะในคลิปนี้ปู่แล้วมีเลขขันน้ำมนต์มาฝากนะคะแล้วก็เลขความฝันนะคะมาฝากนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของปู่บุญมีค่ะ ในคลิปนี้ซิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร เป็นจั่งใดน้อฝันดีบ่น้อ
<laughs> ถาปูนี่แหละค่ะปู ถาปูมาฝันให้
ผู้ฝัน มันมี บ่มีเวลาที่ฝันเลย
กินน้ำมนต์บ่ค่ะปู
<laughs> ไป งาน เมียแอแลฮอดฝันก็จำบ่ได้
ค่ะ
แต่ว่าก็สิจำได้อยู่หน่อยหนึ่ง เป็นเลขน้ำมนต์หั่นล่ะ
ค่ะ
ไปงานก็ได้ เลขน้ำมนต์ งานขาวดำ
ค่ะ
ไปสองงาน สองงานนี่ ตั้งแต่วันที่ เดือนละมา เลยไปเฮ็ดน้ำมนต์ น้ำมนต์ งานแรกอะมันได้202
202ค่ะ
ไปฮอดก็ มีฮอดเลข เอาเราสั่งไว้นั่นล่ะเลขอายุเรา
อ๋อค่ะปู
ว่า
เพิ่นสั่งไว้แบบไว้ก่อนเพิ่นสิเสียชีวิตบ่ค่ะปู่
เพิ่นว่า พากัน เอาโลด อายุแม่นี่ล่ะเพิ่นว่าอย่างนี้มันตายแล้วตัวตืมมันกูตาย
อืม <laughs> ค่ะ
มันทั้งตายทั้งสิตัวเติมแต่ว่าก็ ปี นั่นปู่ก็ เคยไปสวดให้ผัวเพิ่นอยู่
ค่ะ
บ้านเลขที่ก็บ้านเลขที่771
ค่ะ
ผู้ผัวตายก็อายุ71ปี
ค่ะ
บ้านนี้ก็ผู้เมียตายนี่ก็คือกันอายุเรา71ปีคือกัน
ค่ะ
มันก็น่าแปลกอยู่ก็เลยได้เลขน้ำมนต์นั่นล่ะกับเลขอายุเรา71
ค่ะ
202แล้วก็71
ค่ะ 202กับ 71
มันส่วนเลขฝาโลง
ค่ะ
ส่วนเลขฝาโลงก็663
ฝาโลง663ค่ะ
เพราะว่าผู้ไปของผัวเพิ่นก็ถือของงวดนั้นก็ออกเทิงบ้านเลขที่เทิงอายุเทิงอันนั้นของเรานั่นล่ะ
อืมค่ะ
มันก็น่าแปลกอยู่ก็มีเท่านั้นล่ะนั่นเรื่องเลขยังที่ไปนำทางนี่ก็เห็นรถโตนน้ำ
ค่ะ
ก็เลขบังเอิญ
เอาปู่คือว่าน้ำมนต์มีสอง
ไอ้เลขบังเอิญนั่นก็
ปู่คือว่าน้ำมนต์มีสองงานค่ะ
เอาบ่ทันได้ฮอดบ่ทันฮอด
อ๋อค่ะค่ะ
บ่ทันฮอดงานที่สอง
<laughs> ค่ะปู่
ก็ให้มันฮอดงานที่สองก่อนเนี่ย
<laughs>
ยังแต่บอกงานแรกนี่บ่ทันจบเลยจ้ะ
เอาขอโทษค่ะปู่ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวจะฟ้าวเบรก
ขอโทษค่ะ
อย่าฟ้าวเบรกอย่าฟ้าวเบรก
ค่ะ
ให้มันจบงานสองก่อนจังเบรกแล้วก็งานมื้อสุดท้ายก็เลยไปมื้อตักบาตรก็เลยไปพ้อรถโตนน้ำ
ค่ะ
เป็นเลขรถบังเอิญเลขทะเบียนรถนั่นที่ปู่ไปนำทางน่ะสาธุแม่อันมีผู้บอกเลขปู่นะแม่ว่าซั่นสิได้ถูกเลขได้รถคันใหม่ๆมาขี่แนวว่าซั่น
ค่ะ
ขี่รถไปนำทางก็ไปฮอดในวันภาคอำเภอนี่ล่ะภาคอำเภอเพ็ญ
ค่ะ
ไปบ้านดอนแคนบ้านดอนแคนไปทางไปปางค้อม
ค่ะ
รถมันไปโตนน้ำตำเสาไฟฟ้าทะเบียนรถนั่น8526
8526ค่ะ
ผู้ได้เขียนไว้อยู่ นี่คือเลขบังเอิญ
ค่ะ
ถ้าที่มาตัด85ก็ได้26ก็ได้
ค่ะ
เอาสามตัวก็852
ค่ะ
แล้วก็526นะครับ
ค่ะ
ส่วนสองตัวก็มี58 26
ค่ะ
นี่คือเลขบังเอิญบังเอิญไปพ้อเขาเจ้าแล้วก็คือมันก็คือจังอธิษฐานไปนำทาง
ค่ะ
อธิษฐานว่าอยากได้ตัวเลขไปซื้อก็เลยไปพ้อพอดี
ค่ะ
อันนี้ก็เหตุบังเอิญซื่อๆดอกก็เลยเป็นเลขบังเอิญเป็นเลขบังเอิญแล้วก็โง่มาฮอดงานที่สองได้บัด
ค่ะ
เอางานที่สองก็คือจังเมื่อคืนไปสวดเมื่อวานนี่ก็ไปเผาสวดงานก็บ่ได้ไปสวดนำเพิ่นดอกสวดงานแรกก็บ่ได้ไปงานสองก็บ่ได้ไปเพราะว่าติดงานอยู่ทางเพิ่นอยู่
ค่ะ
ก็เลยไปได้ไปมือไปป่าก็ส่วนเลขอายุก็มี36ปี
ค่ะ
นี่เนาะเลขอายุ36ปีส่วนเลขฝาโลงก็0013
013ค่ะ
คือมันคือตรงกันกับเลขฝาโลงงานแรกแท้ซั่นนะอายุ
ค่ะ
ผู้หนึ่ง663ผู้หนึ่ง63ผู้หนึ่ง36 นี่คืออายุผู้ตาย
ค่ะปู่ จ้ะ
ส่วนมาเฮ็ดน้ำมนต์เมื่อคืนนี่เฮ็ดน้ำมนต์เมื่อคืนนี่ก็มี057ให้มัน027นี่ละ
ค่ะ
อีเป็นสองในเดี๋ยวที่ส่งไปให้เบิ่ง
ค่ะ
ตีจ้อยกันก็มันคือจังเลข5กับเลข2
ค่ะ
คันปีนคันมันเลข2คันมันตรงๆก็คือเลข5
ค่ะ
057แล้วก็027
ค่ะ
สามตัวเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ก็เลขน้ำมนต์กัน นี่ซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะปู่
เลขตายสองงาน
ค่ะ
นี่สองงานก็ เฮาสิจับเอาหลักใดเอา เป็นแต่ว่าเลข จะโกงกันเลขน้ำมนต์ก็โกงกันอยู่
ค่ะ
แต่อันหนึ่งก็เป็น020อันหนึ่งเป็น027หรือแม่น057นี่ล่ะ
ค่ะ
ส่วนงานแรกมันก็ ตีบ่ได้ดอกกันคันส่งไปก็ตีบ่เป็น
ค่ะ
เพราะว่ามันปู่เอาน้ำมนต์ทับเอาที่เทียนทับไว้ สิขายได้บ่น้อซองละ500,000นี่ว่าซั่นเนาะ
<laughs> ค่ะปู่
<laughs> บ่ขายละเอาผู้ซื้อกับผู้มักซื้อก็เอาไปซื้อรถ
ค่ะ
เขาเจ้าขายก็สร้างของเขาเจ้าเฮาบ่แม่น ผู้ที่ขายนี่เฮาผู้แจกทาน แจกไปให้มันผู้ใดมักก็ตรงกับเลข มักก็จั่งค่อยซื้อเด้อคันบ่ตรงกับเลขมักก็บ่ต้องซื้อ
ค่ะ
หนีไปหาเอาหยับไปหาจับลอตเตอรี่ไว้จักผู้ละใบสองใบค่าถูกรางวัลใหญ่นำเพิ่น
แม่นค่ะปู่
ถ้า มันก็แค่เป็นที่เป็นแนวทางให้ ซื่อๆ คันมักก็จั่งค่อยซื้อ คันบ่มักก็ จะปล่อยไปก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
เพราะว่า เราบ่ได้ขายเราบ่ได้ว่าขายเท่านั้นเท่านี้ดอก อันนี้คือจั่ง ให้ฟรี สมัครใจเอา
ค่ะ
เปิดขายไปเกิดมันบ่ถูกมาเฮ็ดจั่งใดล่ะ เขาสิบ่ยำเละพู้นบ่
<laughs> ค่ะปู่
โอ๊ย บ่เป็นก้าวเด้อ
<laughs>
ส่วนบาดนี้ก็ปิด ท้าย ก็คือเลขฝัน
ค่ะ
เลขฝันปู่ไปปู่นอน นอนพอเคลิ้มนี่ล่ะ ฝันเห็นรถ คันดำๆ
ค่ะ
รถมันมาจอดอยู่นี่ แต่เก่าคันฝันเห็นจั่งซี้มันมักสิคิ้วอยู่เดะ
ค่ะปู่
เพราะว่ามันเป็นมาบเดียวหนึ่ง แล้วมันก็แจ้ง
ค่ะ
แต่บ่เห็นแต่ทะเบียนรถ ปู่ก็เลย ไปงานส่ำนี้ล่ะเวลาส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
แต่มีรถคันปู่ฝันเห็นนั่นมาจอดพอดี
อืม
จอดปึ๊บรถ ก็เลยปู่ก็เลยสังเกตเบิ่ง มันแม่นคนมันแม่นคือรถคือฝันบ่ มันก็โกงกันเบิดมันน่ะปู่ก็เลยไปเบิ่งทะเบียนรถ ทะเบียนรถนั่น5453
5453ค่ะ
ทะเบียนรถ อันนี้คือเลขฝัน
ค่ะ
จักมันสิแม่นรึบ่แม่นแต่ว่าแต่เก่ามันก็บ่พลาดแล้วล่ะ5453
ที่ปู่ย่างไปเบิ่งทะเบียนรถนี่ของแท้บ่คะบ่ได้ความฝันแม่นบ่คะ
ของ บ่ฝัน บ่ได้ฝัน แต่ก่อนที่ไปฝันเกี่ยวฝันเห็น
อ๋อค่ะ
นอนยามมื้อเว็นนี่ล่ะนอน
ค่ะ
พัก พอ อันนั้นก็พักจัก30นาทีก็จั่งสิไปงานนั่นนะมันเมื่อย
ค่ะ
เลยมันเกิดนิมิตฝันขึ้น ทะเบียนรถก็5453
ค่ะ
มันก็เลย มันก็คือ ความฝันมันคือตรงกันแท้ก็คือจั่งเป็น รูปร่างรถคันนี้มันคือจั่งอยู่ในฝันแท้ว่าซั่นนะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าก็มาจอดหม้องปู่ฝันอีหลี
อืม ค่ะปู่
ต้นไม้ ไปจอด ปู่ก็เลยว่ามันเป็นจั่งซี้มันก็สิแม่นเลข คันบ่ลาวก็ไทยเด้อว่า
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่แม่นลาว แต่ก็สังเกตเบิ่งอยู่ ส่วนลาวมันก็ออก ต่างหากของมันดอก
ค่ะ
ออกอยู่ในเลขล็อกอยู่ในเลขล็อกหั้นน่ะ ลาวออก ส่วนเลขไทยนี่ก็ เลยที่เอาตัวนี้ตัดท้ายก็คือ 453เนาะเอาสามตัว
สี่ 453ค่ะ
แล้วก็545
453 545ค่ะ
กันตัดสองตัวก็54
ค่ะ
53เนาะ
ค่ะ
เอาแค่นั้นล่ะ มัน หลายตัวโพด อันนี้คือเลขฝัน
ค่ะ จ้ะ
ส่วน มันยังมีงานอีกอยู่แต่ว่าก็สิเซา เฮ็ด เอาแค่นี้ซะก่อนเพราะว่า ปู่ก็สิย้ำเลขน้ำมนต์
ค่ะ
เลขน้ำมนต์ที่ส่งไปออกคลิปก่อน
ค่ะ
ที่ส่งไปออกคลิปก่อน เลขน้ำมนต์มันมี016แล้วก็01 0558
ค่ะ
กับ7222นี่ล่ะ
อ่า
ที่ย้ำตัวนั้นเน้นตัวนั้นเน้นตัวนั้นอีกจักก่อน เพราะว่าปู่เฮ็ด สำคัญอยู่ เลขน้ำมนต์ตัวนั้น
ค่ะ
แต่ก็มาตรงกันกับอันเลข งานเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
27แต่เขาเจ้าก็ออก ข้ามไปประเทศนอกเนี่ยล่ะหนูว่า
ค่ะปู่
ส่วนเมื่อคืนว่าที่ปล่อยจักนาทีแล้วเนี่ย
15 นาที16 นาทีแล้วค่ะปู่
เอาส่ำนี้ซะก่อนเอาเนาะ
ค่ะ
หน่อยเข้มๆนี่ล่ะก็จะจั่งเบิ่งอีกส่วน
ค่ะ
นี่ใกล้สิโค้งสุดท้ายนี่ ก็สิมื้อนี้วันที่11 แล้วเนาะ
11ค่ะค่ะ
วันที่11โค้งสุดท้ายก็สิถ้าได้ตัดเชือกมื้อนั้นก็เดี๋ยวสิโทรหา
ค่ะปู่
มันเป็นหลายตัวโพดทั้งเลขล็อกทั้งเลขฝันทั้งเลขบังเอิญทั้ง นั่นมันก็หลายตัวส่วนเลข น้ำมนต์นั่นก็ มี202
ค่ะ
แล้วก็057หรือ027 นี่ล่ะเลข
ค่ะ
แล้วเลขน้ำมนต์ที่เฮ็ดก่อนๆพุ่นก็มี01516แล้วก็058แล้วก็27แล้วก็22นี่คือเลขน้ำมนต์
ค่ะ
ส่วนเลขฝันก็ต่างหาก
ค่ะ
ฝันนี่ก็คือ5 45แล้วก็453แล้วก็453แล้วก็554จังซั่น
ค่ะ
ฝันตัวเลขบังเอิญก็8526
ค่ะ
ให้ตัดเล่นเอา
ค่ะ
ตัดเล่นเอาเพราะว่ามันเป็นเลขบังเอิญ ส่วนคลิปนี้ก็ ลงไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะ
ค่ะปู่
ขอให้อายุ วรรณะ สุขะ พลัง ร่ำๆ รวยๆ โชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ ให้สำบายดีเบิดไปเลย
ขอบคุณค่ะปู่ กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ เอาพี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ แนวทางนะคะ จากปู่บุญมีค่ะ กะสิมีเลขน้ำมนต์งานขาวดำนะคะ พี่น้องคะ เลขน้ำมนต์งานขาวดำ แล้วก็ฝาโลงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลขความฝันของปู่นะคะ แล้วก็เลขบังเอิญนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อาจสิเบิ่งหลายคู่หลายหางไปแน่จักหน่อยนะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าช่วงโค้งสุดท้ายเดี๋ยวปู่สิมาสรุปให้อีกเทื่อนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อันนี้ก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเป็นแนวทางก่อนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับแนวทางจากปู่บุญมีค่ะ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ